ไปสามสองหนึ่งครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับ Happy New Year ครับทุกคน
สวัสดี Happy New Year ครับขอบคุณครับคนเด็ก
วันเด็กแล้วเนาะ
เออไม่เพราะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศไงรู้สึกว่าเพิ่งเพิ่งได้
ครับใช่ อ๋อ
Happy New Year ทุกคนเลย
อ่า
เออวันนี้ก็คือมาในธีมงานวันเด็กเลยเลโก้
ใช่ครับ
ใช่ก็คือซังเป็นผู้ปกครองแล้วเราสองคนเป็นเด็ก
อ่าให้อยู่
วันนี้เราอยู่
น่าเชื่ออยู่
วันนี้เราก็มางานเลโก้กันที่พารากอนครับเขาเนื้อหาดีกว่า
ค่ะ
ใช่ใช่ครับผม
อะยังไงบ้างเมื่อกี้พี่ทำกิจกรรมอะไรบ้างฮะ
กิจกรรมเมื่อกี้ก็มีการแบบต่อเลโก้แบบไร้ขีดจำกัดเขาเรียกว่าไร้
เฮ้ยเอาจริงเป็นเป็นกิจกรรมที่น่ารักมากเลยนะมันไม่เหมือนอีเวนต์ปกติตรงที่เป็นการนั่ง
การจัดโต๊ะแบบนั่งแบบเหมือน fine dining อ่า
fine dining แต่เป็น fine dining ที่ให้ต่อเลโก้กันแบบว่าไม่มีการเขาเรียกว่าไม่มีการบังคับให้ตัดแต่งอะไรให้ต่ออะไรก็ได้ตามที่ใจ
ไอ้ซังเลยเข้ามาลูก
เออให้แล้วแต่จินตนาการ
ซึ่ง เหมาะกับนิวมากเพราะนิวเขาเป็นคนแบบไม่ชอบอยู่ในกรอบ
หายใจลึกคนตัวรีบ
อ่า
ทำไมมันช่วยสร้างสมาธิหรือยังไง
เสริมสร้างจินตนาการ
ก็ มันเป็นการเสริมสร้างจินตนาการนะครับใช่แล้วก็แบบเรารู้สึกว่าทำอะไรที่มันอยู่ในกรอบมันจะแบบน่าเบื่อเอ่อถ้า
ตัวรีบ
เออ
เกิดการที่แบบได้เสริมสร้างจินตนาการอย่างนี้มันจะแบบเป็นการฉีกกรอบออกมา
ใช่ สนุกมากจนแบบเหมือนต่อจนลืมแบบว่าเขาจะเรียกเวทีตกใจเลยเพราะว่ายังไม่รู้จะต้องทำอะไร
เออ
มัวแต่ต่อโฟกัสที่ต่อเลย
แล้วนี้ลูกมาลูกเรายังไงบ้างฮะ
เป็นไงบ้างเกซังเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานกับพ่อพ่อ
เออ
วันนี้ลูกมาคอยควบคุมว่าเออคอยดูว่าอย่าให้ป๊าป๊าพ่อพ่อแต้มต่อเลยก็คือ
อ๋อตื่นเต้น
อ๋อ
ตื่นเต้น
ที่สุดตื่นเต้นที่สุด
ตื่นเต้น
ว่าไงนะเสียงไมค์ไม่เข้าเสียงไมค์ไม่เข้า
ที่สุด
แล้ววันนี้
ซังมาอยู่นี่ครับลูก
วันนี้ซังร้องเพลงด้วยร้องเพลงเยอะเลยวันนี้
มาอยู่นี่ลูก เออ อ่า
อ่า
อ่าอะไรนะ
ก็
พ่อพ่อให้ยืมไมโครโฟน
แกแกบอกพ่อพ่อยืมไมโครโฟนซังรู้สึกประทับใจพ่อพ่อมาก
เพราะเพราะปกติเพราะไมค์ไมค์ของของแกจะเป็นของงานแล้วไมค์ของงานเขาจะไม่ค่อยดูดเสียงเท่าไหร่เออก็เลยเลยสลับกัน
ลองชัดมาก นี่แต่เมื่อกี้ร้องเพลงชัดมาก
ใช่ ชัดมากใช่
ชัดกว่าพ่ออีก
เอ้ยเกินไปก็มาสลับไมค์กันไง
ไม่พ่อพ่อเป็น feel การร้องแบบ Gen Z ไง Gen Z การร้อง Gen Z จะติดไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว
อ่า อ่า
นี่ยายซังมาดูแลพ่อพ่อดื้อไหมครับ
อ่าสลับบทเนอะสลับบทกันเนอะอันเนี้ย
เออไม่ดื้อ
เก่งมากลูกเอ้ย
อ่ะ
ป๊าป๊าแบ่งค่าตัวไหมลูก พ่อพ่อกับป๊าป๊าแบ่งค่าตัวไหมลูก
ใช่
แต่หันไปดูหน้าพ่อพ่อป๊าป๊าด้วย
แบ่งให้อยู่แล้ว
แล้วก็ได้เยอะกว่าพ่อพ่อป๊าป๊าด้วย อ่าวันละหนึ่งร้อยพอไหมลูกเดี๋ยวนี้พอไหม วันละร้อยพอไหมลูก อ่าร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบสองวันนะครับร้อยสิบสองวัน
หนู แล้วแล้วร้อยห้าสิบหนูซื้ออะไรบ้างร้อยห้าสิบหนูซื้ออะไรบ้างในวันหนึ่ง กินข้าวแล้ว เอาไปเลี้ยงน้องๆด้วยไหม
แล้วก็ซื้อเลโก้ต่อด้วยใช่ไหมที่โรงเรียน
อ่า
กินข้าวของตัวเอง แล้วก็ซื้อข้าวเลี้ยงน้องๆแล้วก็ซื้อเลโก้ต่ออ่า
เลี้ยงน้อง อ่า
ร้อยห้าสิบ
อ่า
ในงบเท่าไหร่นะครับซัง
สามขวบ
ไม่ในงบกี่บาท
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบแล้วข้าวซังกินอะไรลูกร้อยห้าสิบเป็นเนื้ออะไรลูกเนื้อวากิวไหม
โอ้โหในงบร้อยห้าสิบ
เกมเอ
ร้อยห้าสิบดอลครับร้อยห้าสิบดอล
ไปกินที่ไหนอ๋อดอนดอน
ร้อยห้าสิบดอล
เฟ
แต่กินเนื้อวานไม่ได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมันอร่อยกินไม่ได้
อ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์
เดี๋ยวมันสูญพันธุ์
ยายซังยายซังวันนี้ชวนยายยายไปงานแฟนมีตก่อนเร็ว
แบบนี้เราเป็นไงบ้างเนี่ยอ่ะ
เออ
ขายเลยขายกันเลยยายซังขยับ
นะขายบัตรขาย
อา
เข้ามาหน่อย
หน่อยโอ้ย
ซางซาง
ขยับหน่อย
ขาย
ลงมา
วันนี้วันนี้อยู่ๆได้โปรโมทฟรีลูก
บ้านเลยลูก งานเยอะพ่อตอนเนี้ย
เออโปรโมทเข้ามาอ่ะยายซังโปรโมทงาน
โอ้สื่อเต็มเลยโปรโมทฟรีงานเขา
ใช่มันเป็นยังไงครับ อ่า
อืม
on air ไม่ใช่อะไรลูกแสดงจริงลูกแสดงจริง อ่า
อ่า
ยายซังมี
แล้ว ที่อยู่ในมอลแล้ว international เจเจทำไงครับที่บินมาดูไม่ได้ทำไงครับ
เออ
มีไลฟ์สดด้วย
อ่า
อ๋อดูได้ทั่วโลก
เออสำหรับ international เจเจที่บินมาไม่ได้ดูไลฟ์สดได้ด้วย
ซื้อได้ด้วย
ยายซังรู้สึกไงว่าหลายคนอยากขึ้นเป็นแขกรับเชิญเราเรามีวิธีเลือกแขกรับเชิญเรายังไงบ้าง
เอาคนที่เราสนิทอย่างเดียวครับ
ใช่ครับ
ใครสนิทกับเราบ้าง
ไม่มี
ก็เลยยังหาไม่ได้ครับตอนนี้ยังไม่มีแขกรับเชิญ
อ๋อเขาได้กับทุกคน
อ่า
เออ
อ่
ใช่ต้อง
อ่า
า
ต้อง casting ก่อนไหมลูกคือเป็นการต้อง
ต้อง cast
cast ก่อนไหม
อ่า
โอ้โห
ขายงานพ่อด้วยขอบคุณนะคะ
ไม่งั้นพ่อพ่อกับมาฝากย้ำอีกทีว่าขายบัตร
เออ
ครับ
เมื่อไหร่แล้ว
โอเคครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับตอนนี้เรามีวุ้นแปลภาษาของเอซัง
ก็
คุณแปลภาษาเชิญค่ะ
นะครับอ่า
ครับผมก็วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับผมสำหรับ fan meeting นะครับผมโพก้าซังแล้วก็เตนิวนะครับผมก็จะมีขึ้นที่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมที่ Union Hall Union Mall ครับผมก็วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ครับ สิบโมงตรงนะครับกดบัตรได้ทาง Thaiticketmajor ออนไลน์นะครับผมแล้วก็วันที่ สิบแปด นะครับถ้าเกิดบัตรยังเหลืออยู่ก็สามารถหาซื้อได้ทุกช่องทางเลยครับก็มีไปที่สาขาก็ได้หรือว่าออนไลน์ก็ได้นะครับใช่
อืม ใช่ครับรับรับประกันว่าจะมีแต่ความน่ารักนะครับเพราะว่าในงานเนี่ยจะเป็นเอ่อ fan meeting feel แบบว่าแบบเอ่อเป็นประชุมผู้ปกครองอ่า
อ่า
เออให้กำลังใจลูกหลาน
มีพ่อพ่อป้าป้าแล้วก็มีเนี่ยแล้วก็มีคุณยายเจ้มาเป็นพยานว่าเออเด็กคนนี้เป็นเด็กตั้งใจเด็กดีหรือเปล่า
ใช
โซนโรงเรียนอนุ่บาล feel นั้น
เออเอาสมุดพกมาด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ก็จะมีแต่ความบรรยากาศความน่ารักและความ
อ่า
cheer up กัน
ใช่แล้วใครไม่มาก็โดนจัดชื่อ
ใช่
โอเคครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะค่ะ
บายบายคุณยายเจเจครับคุณยายเจเจบายบาย บายบายครับลูกบายบาย
บ๊ายบาย
โอเคอ้าว
อ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้เป็นปูเลย
ขายเองได้ด้วย
อ่ะพ่อพ่ออยู่ต่อพ่ออยู่ต่อ
อ้าว
อ้าวอยู่ต่อ
ยังไม่ยังไม่ปล่อยเหรอ
ยัง
ยัง
ยังเหรอ
ยังยัง
ยังยังอ่ะพี่เตเลยพี่เตเลย
โพสแรกแห่งปีก็สะเทือนเลยค่ะ
พี่เตต้องไปหกโมงครึ่ง เออ
เหรอ
คนแรกแห่งปี
โพสแรกก็สะเทือนเลยค่ะ
เกลียดเกลียดมาก
เป็นไงบ้างครับคุณคุณ คุณคุณมีความคิดยังไงในการที่คุณโพสต์ออกมาอย่างนี้
รู้สึกว่าเกลียดมากว่าเหมือนเรา
เราคนแรกเลยนะรีโพสคนแรกนะ
ให้เด็กออกไปก่อนอ่ะเหมือนว่า
ใช่ไง
เรื่องเรื่องเด็ก
ใช่เราต้องแยกแยะไงเดี๋ยวมีดราม่า
คุณคุณ คุณมีความ คุณคุณมีความคิดยังไงบ้างสำหรับโพสต์นี้ครับ
พูดดีอ่ะ
ไม่ได้
ไม่คือจะบอกว่าอันนี้พูดตรงคือ มันไม่ได้เป็นเราไม่ได้ดูอะไรหรอกแต่เราเห็นเรื่องสิ่งนี้ตั้งแต่นานแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
ไม่ใช่นักข่าวอ่ะ
ก็เป็นการเขาเรียกว่าความปรารถนาดีที่มีให้กับเออตักแบบไม่
เพราะว่าเพราะว่าสังคมในการโลกโซเชียลอะไรมันจะได้น่าอยู่ขึ้นไม่ใช่แบบว่าอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์โดยที่แบบใช้แค่สายไขสันหลังคิดอะไรเงี้ยแบบใช้สมองนิด
ใช่ใช่
อุ้ยก็จำทุกประโยคเหมือนกันช่วยกันคิดปะเนี่ย
นึงอะไรเงี้ยครับ อะไรนะไม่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 อันนี้ตีความออกมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ใช่
ช่วยกันคิดโพสปะเนี่ย
ไม่เพราะแต่รู้สึกว่าเหมือนแบบ บางทีมันมันง่ายเกินไปที่แสดงความเห็นมันเลยทำให้คนแบบเหมือนว่าเออพอง่ายเกินไปมันเลยคิดน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยไม่ค่อยเออไม่ค่อย
ใช่
แคร์กับผลกระทบหรือแคร์ใจคนอื่นหรือมีความ empathy อะไรเงี้ย
คือ คือ คือหลังๆอ่ะโดนฟ้องกันเยอะก็เริ่มแบบเบากันลงแต่ว่าบางคนก็ยังไม่รู้
หรอนี่เบาแล้วเหรอ
มันก็ยังไม่รู้ว่าแบบมีการฟ้องกันคือจริงๆแล้วแบบ
ไม่โดนกับตัวก็ไม่รู้ไง
ชาวแบบว่าเหมือนว่าคนที่แบบ คนที่เขาโดนต่อว่าเลยบางทีเขาก็ไม่อยากจะยุ่งยากไปฟ้องไปอะไรแต่บางทีถ้าเกิดมันทำร้ายจิตใจเขาหรือว่าทำให้เขาแบบรู้สึกแย่มากเกินไปเขาก็อาจจะแบบเอาเรื่องได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แบบ
อ่า
ผมว่าเป็นการเตือนมากกว่า
จริงๆแต่ว่าเหมือนแบบ
เตือนจิต
โลกโซเชียลมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่ไม่เจอกัน connect กันได้เพราะฉะนั้น connect กันในทางที่ดีมันก็ดีกว่าป่ะหมายถึงว่าเรื่อง
ให้
ว่า
อืม
มันสังคมโซเชียลมันน่าอยู่ไม่ต้องแบบ
ใช
ใช่
่
toxic ไม่ต้องอะไรอย่างนั้น
คือสังคมเราก็วุ่นวายมากพออยู่แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นแต่ว่ารู้สึกว่าถ้ามันแค่เรื่องง่ายๆยังทำไม่ได้แต่ว่านั่นแสดงว่าการคอมเมนต์เนี่ยมันเกินความสามารถอย่าไปทำเลย
ตัดสินใจนานไหมกว่าที่เราจะ
เพราะว่า ไม่นะไม่ได้นานนะ
ตอนนั้นเลย
ก็นั่ง
แล้วเราขัดเกลานานไหมเราขัดเกลาคำพูดนานไหม
ไม่ก็พิมพ์พิมพ์ไปคือตอนแรกเห็นมันมีเรื่องอ่ะแบบเพื่อนๆในค่ายเราโดนเยอะแบบเออแบบเห็นน้องบุ๊กก็
หลายๆเรื่องใช่ไหม
น้องบุ๊กโดน
โดนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อะไรไง
อะไรนะครับ
น้องบุ๊กก็โดนเรื่องที่แบบว่าตามที่สนามบิน
ตามสนามบิน
ไอ้อย่างนั้นคือน้องบุ๊กโดนเรื่องตามแล้วก็มีคนที่รู้สึกว่ามันแสดงความเห็นว่าทำไมล่ะ คุณต้องยอมรับมันคนละนึกออกไหมการการ
คนละประเด็นกันเนาะ
เรื่องคนสาธารณะ
พวกเราเนี่ยพวกเราเนี่ยเอาจริงเราเราเจอทุกคนเรา friendly เราให้ถ่ายเราแต่ว่าการติดตามโดยที่เป็นลักษณะของซาแซงมันอีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่อันนี้เขาพอเขาไม่เข้าใจเขาก็มาพูดแบบเหมือนเราควรจะรับสิ่งนี้ให้ได้เออตามไปหน้าบ้านนี้มันโอเคมันนึกออกไหมมันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับบริบทเนี่ยเราเรานี่ถือว่า nice มากในการที่จะแบบเจอคนแล้วเราอย่างบุ๊กแต่ว่าเป็นคน nice มากเวลาเจอกับแฟนๆของเขาอะไรเงี้ย
เรียกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เพราะเหมือนเหมือนเอมมี่ก็โดน
เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ใช่
ใช่
อันรู้สึกเลย
ใช่เพราะว่าเต้รู้สึกว่าตั้งแต่ปลายปีมาแบบน้องๆในค่ายเราโดนกันเยอะมากอะไรเงี้ย
เฮ้ยแสดงว่าแสดงว่าเตก็รู้สึกกับคำว่า
อะไรที่มันจุดจุดจุดแตกหักของเราที่เรารู้สึกว่าเราต้องโพสต์แล้วพี่เต
อะไรอะไร ใจเย็นนะคุณหนุ่มแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะ
อะไรคะ
เตก็รู้สึกคำว่าเขาจะยกมาว่าคำว่าคนสาธารณะ ตรงนี้รู้สึกไงกับคำนี้เพราะว่าเหมือนว่าเอามาแย้งหรืออย่างเงี้ย
อืม
ก็มาสิ่งที่เขาพูดมันมันเข้าใจได้แต่ว่ามันมันต้องมีขอบเขตของมันนะครับคำทุกคำมันมีขอบเขตมันอยู่แล้วแล้วแล้วเราเชื่อว่าเราเนี่ย รู้จักขอบเขตนั้นดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องสอน
โอ้
ไม่เรารู้จักขอบเขตของนั้นดีถูกปะเราเรารู้ตัวในการที่จะเป็นคนสาธารณะอยู่แล้วว่าเราควรทำประมาณไหนอะไรเงี้ยเราเรามี boundary ของเราว่าเราแบบเออเท่านี้ซึ่งเราแต่ว่าเราถือว่าเราให้
เราเรารู้สึกว่าเราก็เป็นคนที่ friendly แบบ
แบบเรา เออ ใช่ใช่
มากแล้วหรือว่าแบบคือแบบเวลาเจอใครหรือยังไงเราก็แบบทักทายพูดคุยปกติใช่
ทักทายยิ้มแย้มเราก็ไม่ได้หยิ่งไม่ได้เชิดใส่ใคร
โธ่
ใช่
โธ่
อย่างหลายคนก็ชื่นชมของเต้เหมือนกันว่าใช้ภาษาได้สละสลวยมาก
แล้ว
ทุกบรรทัดอ่าน
เออเขาบอกว่าเราเราเหมือน
ทุกบรรทัด
อ่านและสะดุดดีค่ะ
เหมือนเตมีคลังคำศัพท์ในราชบัณฑิตยสถานเยอะ
ก็พอเขาอ่านแล้วปุ๊บดูรู้เลยว่าไม่ใช่เด็ก Gen Z อะ
ยังไงยังไงวิเคราะห์วิเคราะห์ตอนที่เราต้องรีต้อง repost แล้วรู้สึกไง
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเสร็จเนี้ยเดี๋ยวโพสต์ดำอีก
รู้สึกว่า เลยเหรอเลยเหรอ
ในหัวมีแล้วเหรอ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้วิเคราะห์แล้ววิเคราะห์แล้วว่าเพราะเขาพูดค่อนข้างจะแบบเป็นคำแบบที่แบบเอ่อค่อนข้างที่แบบใช้คำโบราณแล้วก็ค่อนข้างที่เอาจริงๆเด็กบางคนอาจจะอ่านแล้วงง
ไม่ก็แล้ว ไม่ไม่อยากให้คำพวกนี้มันสูญพันธุ์ไปไง
อ๋อ
ให้มันอยู่ในโซเชียลให้มันให้มันยังแบบเด็กอ่านแล้วมันรู้สึกเออยังผ่านตาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจง่าย
ทีนี้เด็กเห็นทั่วกันเลย
เข้าใจ
เข้าใจง่าย
แหละ
ง่ายเลย
เลย
เข้าใจง่ายเลย
อยากอนุรักษ์คำศัพท์ไทยว่างั้น
ครับอายะย่าขอไว้
ยิ่ง
อ๋อเห็นไหมล่ะ
อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
ยิ่งเป็นเดี๋ยวยิ่ง
มันมีที่มาที่ไป
ยิ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นงานวันเด็กใช่ไหมก็อยากให้เด็กๆแบบเออได้เรียนรู้ภาษาเอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งก็ใช้คำพวกนี้ ไม่ใช่
ไม่ก็คือเป็นอนุรักษ์เรื่องภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วพวกเราคิดว่าหลังจากที่เราโพสต์ไปแล้วมันเกิด impact ยังไงบ้างหรือเกิด
ก็ไม่ไม่ไม่เกิดอะไรก็คนก็ยังไม่ได้เรียนรู้อะไรอยู่ดีครับ
มีแรงกระเพื่อมมามีแรงกระเพื่อมมาเพราะหลายคน repost
คือถ้าคนคิดไม่ได้ เอาใหม่พูดใหม่พูดใหม่ถ้าคนคิดไม่ได้ก็คิด
ไม่แต่ว่าใครจะเห็นด้วย
พูดใหม่พูดใหม่
ไม่ได้
ใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ลองอ่านดูก่อนแล้วก็เขาเรียกว่า ลองวิ วิเคราะห์ดูแล้วคิดว่าเออถ้ารู้สึกยังไงก็ลอง มันขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะเห็นแล้วตีความออกมายังไงแต่ว่าเราก็บังคับเขาไม่ได้
จริงๆนะจริงๆก็โลกโซเชียลจริงๆผมว่ามันก็มีหลายด้านแหละมีทั้งคนที่แบบมี
เออ
education แล้วมีทั้งคนที่แบบยังไม่ได้แบบมีการแบบเข้าถึงสังคมในการแบบที่ดีขนาดนั้นเลยผมว่าก็การที่ทำให้สังคมเราน่าอยู่ขึ้นมันทั้งแบบทั้งไม่เจอหน้าและเห็นหน้าผมว่าจริงๆแล้วแบบเราจะแบบไปว่าคนอื่นหรือว่าให้ร้ายคนอื่นทำไมอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ายิ่งดีก็ยิ่งพูดจากันดีๆมันยิ่งดีกับกับทุกคนบนโลกนี้อยู่แล้ว
เป็นไรไปไหน
เขาบอกว่าหมดเวลาค่อยๆ fade ให้ค่อยๆ
หมดเวลา
fade ตัวออก
ได้ยินด้วยได้ยิน
ขอบคุณครับ
อย่า fade
อ่า
อะไรลูกถ่ายรูปถ่ายรูป